สวัสดีครับทุกคนผมกุ้งชานมคนนท์ครับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการปลดล็อกของรถ Toyota Corolla Cross รุ่น หนึ่งจุดแปด Sport รุ่นที่อ่าเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนรุ่นที่ไม่ใช้มอเตอร์ในในการขับเคลื่อนนะไม่ใช่รุ่นไฮบริดว่างั้นเขาสามารถที่จะปลดล็อกทำให้รถเนี่ยทำงานเต็มประสิทธิภาพของรถได้รถที่มากับโรงงานเป็นรถที่เขาตั้งระบบ Eco เอาไว้เราจะปลดล็อกเขาเพื่อให้รถเราทำงานได้เต็มประสิทธิภาพข้อดีครับแรงขึ้นครับประหยัดน้ำมันขึ้นครับสะใจกว่าเดิมเลยครับมาชมครับผมจะสอนให้ทำยังไงครับผม
สนับสนุนวิดีโอโดย ร้านชานมคนนนท์กาแฟโบราณ เนสกาแฟ ชาไทย ชาเขียว และเครื่องดื่มต่างๆ ติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง สาม ห้า สอง หนึ่ง
สวัสดีครับทุกคนผมกุ้งชานมคนนท์ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการที่จะปลดล็อกเจ้า Toyota Corolla Cross รุ่น หนึ่งจุดแปด Sport รุ่นหรือว่ารุ่น หนึ่งจุดแปด สมัยใหม่เขาเรียกว่า หนึ่งจุดแปด แล้ววะไม่แน่ใจละ <coughs> มันตั้งค่า Eco เอาไว้ครับรถเรามีเครื่องยนต์ที่มีแรงม้าอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าแต่เขาตั้งระบบ Eco ไว้มันทำให้รถเราเนี่ยทำงานไม่ได้เต็มประสิทธิภาพแรงม้าที่เขาทำมาในเครื่องยนต์ของเรา ผมก็เลยไปศึกษาโน่นนี่นั่นจนกระทั่งมาเจอวิธีการที่ทำให้รถเรามีประสิทธิภาพได้เต็ม นี่คือหนึ่งในขั้นตอนขั้นตอนหนึ่งแต่มันมีอยู่หลายวิธีนะมีอยู่หลายวิธีแต่อันนี้มันเป็นขั้นตอนหนึ่งที่ทำให้รถเราทำงานได้เต็มประสิทธิภาพสำหรับใครที่ใช้รถ Toyota Corolla Cross รุ่น หนึ่งจุดแปด Sport รุ่นที่ไม่ใช้แบตเตอรี่รุ่นที่ไม่ใช้มอเตอร์ในการขับเคลื่อนเป็นการขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซินล้วนๆนะครับ Toyota Corolla Cross อันนี้น่าจะรวมไปจนถึง อ่า Altis Altis รุ่น หนึ่งจุดแปด ด้วยนะ Altis รุ่น หนึ่งจุดแปด น่าจะรวมได้นะผมไม่มั่นใจในข้อมูลตรงนี้นะครับว่าน่าจะเป็นไหมแต่ผมแอบดูแอบมองแล้วคล้ายๆคล้ายๆอาจจะทำได้ลองลองดูที่ว่ามันจะปลดล็อกได้ไหมการปลดล็อกเนี่ยมันมีข้อดีก็คือ มันทำให้รถทำงานเต็มประสิทธิภาพของพลังที่เขาออกแบบเครื่องยนต์ชนิดนี้มานะ <coughs> เอ่อ มันตั้งค่า Eco เอาไว้มันก็เลยทำงานได้แค่ส่วนหนึ่งของพลังงานเต็มๆทำงาน ต้องการเขาคงต้องการอยากจะให้ประหยัดอ่ะคือต้องการอยากจะให้ประหยัดแต่มันก็ส่งผลทำให้การออกตัวในช่วงที่เราติดไฟแดงแล้วก็ออกไฟออกตัวเนี่ยหรือว่ารถติดๆที่จะออกตัวนี้หน่อยอ่ะมันมีกำลังแบบ ยืดยาดอ่ะมันยืดยาดเวลากดคันเร่งมันเครื่องยนต์มันฮือแล้วมันถึงจะเริ่มเดินไปแต่ถ้า ปิดเจ้า Eco อันนี้ปิดเจ้า Eco นี้ แตะคันเร่งหน่อยเดียวนะแตะคันเร่งหน่อยเดียวรถก็จะมีการเคลื่อนตัวได้แล้วแล้วก็จะมีอัตรารอบอัตรา ความเร็วที่เพิ่มขึ้นเร็วกว่าเดิม เรียกว่าให้ได้รู้สึกเลยว่าเออ มันเร็วขึ้นให้รู้สึกว่ามันเร็วขึ้นผมว่าน่ามันน่าจะโดนควบคุมแรงม้าเอาไว้สัก สักห้าแรงม้าไหมห้าแรงน้ำไหมอันนี้ผมไม่มีตัววัดว่ามันจะทำให้ ได้แรงม้าเพิ่มขึ้นหรือมากมากมากขึ้นหรือน้อยลงอะนะเพียงแต่ว่าผมจับด้วยความรู้สึกของการใช้รถนะจับด้วยจากการการใช้รถผมค่อนข้างที่จะ happy จากการที่ไปปิดไอ้เจ้า Eco เนี่ยปิดเจ้า Eco แล้วก็ให้เครื่องยนต์ทำงานเต็มประสิทธิภาพจากที่ผมเก็บข้อมูลดูนะจากที่ผมเก็บข้อมูลการที่เปิด Eco กับการที่ปิด Eco ปิด Eco ผมกินน้ำมันน้อยกว่า เล็กน้อยเล็กน้อยเห็นผลไหมเห็นผลเล็กน้อยถ้าไม่ได้สังเกตจริงๆอ่ะ ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยสังเกตสำหรับคนที่วิ่งต่างจังหวัดอันนี้ไม่ค่อยเห็นผลคนที่วิ่งต่างจังหวัดไม่ค่อยเห็นผลแต่ถ้าคนวิ่งต่างจังหวัดนะวิ่งต่างจังหวัดคนที่แบบทำความเร็วไม่ใช่รถติดอ่ะ อัตราเร่งแซงเนี่ยยกนิ้วให้เลย <laughs> ยกนิ้วให้อัตราเร่งแซงเนี่ยมาแบบ กดมากดมากดมาเออแล้วก็คนที่อยู่ในตัวเมืองอยู่ตัวเมืองช่วงที่รถติดติดอ่ะ คุณปล่อยคันเร่งแล้วรถมันไหลมันไหลเหมือนมันไหลแบบมีพลังมันไม่ได้ไหลแบบ <laughs> กูเหนื่อยจังวะรถติดร้อนจังวะกูเหนื่อยเหลือเกินอะไรเงี้ยมันไม่ได้ไหลแบบเหนื่อยๆมันไหลแบบคนมีกำลังที่จะพุ่งอ่ะแล้วพอกดคันเร่งในรถมันจะทะยานออกไปได้ กระชั้นชิดฉับไวทันใจเรียกว่า ดีขึ้นเลยเอามาดูกันว่าทำยังไง ก่อนอื่น อ่าไอ้วิธีนี้นะมัน อ่าทำได้เฉพาะตอนที่รถจอดนิ่ง รถจอดนิ่งถ้ารถเคลื่อนตัวเนี่ยขั้นตอนนี้ทำไม่ได้ขั้นตอนนี้ทำไม่ได้แต่ต้องติดเครื่องมาเริ่มต้นติดเครื่องก่อน อ่ะเดี๋ยวมีกล้องสอง อ่ะเดี๋ยวเริ่มต้นติดเครื่องกันติดเครื่องเหยียบเบรก แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทนะเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มสตาร์ท รถสตาร์ทแล้ว เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ reset อ่ามาแล้ว วิธีการไม่ยากวิธีการไม่ยากทุกคนทำได้หมดโดยเฉพาะรถ อ่า Toyota Corolla Cross รุ่น หนึ่งจุดแปด ตัวไฮบริดผมไม่มั่นใจว่ามีไหมนะไม่มั่นใจว่ามีไหม วิธีการก็คือเราจะต้องมาเลื่อนหน้าจอตรงนี้นะครับหน้าจอเราเนี่ยมันจะมีอยู่ซ้อนอยู่ด้วยกันทั้งหมดหลายหน้าด้วยกัน อ่ะคราวนี้เดี๋ยวผมก็จะเริ่มสตาร์ทรถนะครับเริ่มสตาร์ทรถ เหยียบคันเร่งเอ้ยเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ท รถสตาร์ทมาแล้ว <coughs> เดี๋ยวรอเขา reset หน้าจอแป๊บหนึ่ง อ่า การควบคุมตรงนี้ในการปิดการเปิดปุ่ม Eco ตรงนี้ก็ควบคุมการเปิดปิดด้วยอ่าจอยสติ๊กตรงนี้นะจอยสติ๊กด้านซ้ายมือของพวงมาลัยนะครับ เราก็เลื่อนขวาเลื่อนขวาดูหน้าจอ เลื่อนขวาขอซูมปุ๊บอ่าเลื่อนขวาไปที่ครั้งที่หนึ่ง อ่าเลื่อนขวาครั้งที่สองเลื่อนขวาครั้งที่สามมาที่รูปฟันเฟืองกดลูกศรลง มาที่คำว่าตั้งค่ากดปุ่มคำว่าโอเคกดปุ่มคำว่าโอเคค้างไว้นะครับค้างไว้ปึ๊บอ่าเปลี่ยนแล้วเลื่อนลูกศรลง เลื่อนลงเลื่อนลงมาที่คำว่า Eco มันมันปิดอยู่ของพวกของผมเนี่ยปิดค่าของเพื่อนๆเนี่ยมันจะเป็นคำว่าเปิด ของคนอื่นจะเป็นคำว่าเปิดแบบนี้ แล้วเราก็กดปุ่มตกลง กดปุ่มตกลง กดปั๊บมันจะเป็นเป็นปิดอ่าเราปิดซะ หลังจากนี้เราก็กดถอยหลังครับ กดปุ่มลูกศรถอยหลังตรงนี้ กดจึ๊บ อ่ากดจึ๊บหน้าจอก็จะย้อนกลับมาที่หน้าตั้งค่า แล้วเราก็มาใช้งานในหน้าจอปกติของเรา อ่าหลังจากนี้คำว่า Eco Eco ที่มันขึ้นอยู่บริเวณทางด้านเหนือเหนืออุณหภูมินี่นะคำว่า Eco มันจะไม่ขึ้นละ ต่อไปนี้เราก็จะเหยียบคันเร่งได้ประสิทธิภาพของเครื่องยนต์อย่างเต็ม limit เต็ม limit เลยคราวนี้จะทำงาน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าเต็มเต็มไม่มีกักไม่มีหน่วง เหยียบพุ่งเหยียบพุ่งนะครับ <coughs> อ่าของเพื่อนๆคนไหนที่เหยียบแล้วมีคำว่า Eco แสดงว่ายังไม่ได้ปิด ใครที่เหยียบแล้วมีคำว่า Eco แล้วแล้วแล้วมีคำว่า Eco เนี่ยมันยังไม่ได้ปิดคุณไปปิดตรงนี้ ด้วยขั้นตอนที่ผมบอกทบทวนอีกทีสมมติว่าตอนนี้ผมไปปิด Eco แล้ว วันนี้ผมอยากจะขับแบบประหยัดประหยัดแบบใจเย็นๆผู้ดีขับรถผู้ดีขับรถก็มาเหมือนเดิม เลื่อนลูกศรขวามือ เลื่อนลูกศรขวามือไปที่คำว่าตั้งค่า ตั้งค่ารูปฟันเฟืองนี่นะอ่าเลื่อนลูกศรลงไปที่คำว่าการตั้งค่ากดคำว่าโอเคค้าง กดคำว่าโอเคค้างนะเลื่อนลูกศรลง มาที่คำว่า Eco ตอนนี้ผมปิดไว้อยู่ ผมต้องการอยากจะเปิด Eco อ่าเปิด เปิดแล้วก็กดปุ่มถอยหลัง กดปุ่มถอยหลัง อ่ากดปุ่มถอยหลังเสร็จ หน้าจอก็กลับมาหน้าจอปกติ คราวนี้ถ้าผมออกตัว เดี๋ยวออกตัวนะ สาธิตการออกตัวให้ดู มันจะมีคำว่า Eco เกิดขึ้นอึ๊บไม่มี เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันช้าไปเดี๋ยวผมอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ไม่ไม่ปลอดภัยเดี๋ยว เดี๋ยวอึ๊บเดี๋ยวผมไปหาพื้นที่ก่อนนะเข้าไปแล้วมันจะเปลี่ยนคำว่าจากคำว่าเอ่อเปิดเป็นปิดนะปุ๊บปิดละ แล้วหลังจากนี้นะ ก็กดปุ่มย้อนกลับ กดปุ่มย้อนกลับปุ่มนี้ แล้วก็กลับสู่หน้าจอปกติ กลับสู่หน้าจอปกติของเรา หลังจากนี้เวลาที่เราขับรถเนี่ยไอ้คำที่มันมีคำว่า Eco ที่ขึ้นขึ้นอยู่แถวๆตรงนี้นะ Eco ที่ขึ้นอยู่แถวๆตรงเนี้ย มันจะไม่มีละ มันจะไม่มีคำว่า Eco ตรงนี้ละ มันก็จะดับไปเลยไม่ติดตลอดตลอดการใช้เลย แล้วคุณลองสังเกตการใช้คันเร่ง สังเกตการเหยียบ สังเกตการออกตัว การเร่งแซงนะ มันมาเร็ว มันมาทันใจ มันมาจนแบบ เฮ้ย มึงให้กูใช้รถไม่เต็มประสิทธิภาพนี่หว่า ไอ้โตโยต้า <laughs> จริงๆแล้วไม่ใช่หรอเขาไม่ได้ให้เราใช้รถไม่เต็มประสิทธิภาพ เขาต้องการอยากจะถนอมเครื่องยนต์เขาต้องการอยากจะให้เราประหยัดน้ำมันนั่นแหละเขาก็มีวัตถุประสงค์ที่ดีแต่ถ้าใครอยากจะใช้แบบประหยัดก็ไม่ต้องไปปิดไม่ต้องไปปิดหากใครที่ต้องการอยากจะให้รถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ก็ลองปิดดู แล้วมาคอมเมนต์เล่าให้ผมฟังด้วยว่ารถคุณเป็นอย่างไร อันนี้ผมการันตีเฉพาะ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Sport นะ หนึ่งจุดแปด Sport ถ้าเป็นรุ่นอื่นผมไม่มั่นใจว่ามีไหม เรื่องของเรื่องคือผมอะ ไม่ได้ลองรถหลายคันมีรถคันเดียว <laughs> มีปัญญาซื้อรถคันเดียวก็ใช้ตามนั้นโอเค อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าผมฟังด้วยครับแล้วก็มากินกาแฟที่ร้านชานมคนนนท์ร้านผมด้วยนะที่ตลาดน้ำบางคูรัดซอยกันตนาหรือว่าซอยโรงพยาบาลบางใหญ่นะครับวันนี้แค่นี้ครับบ๊ายบายขอให้สนุกกับการขับรถครับสวัสดีครับผม